มันกันสั่นได้ดีเลยใช่ไหม
ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ กับ EP ที่ 7 กับเด็กหลังห้องวันนี้เรามาเที่ยวกันที่ ตลาดน้ำบางคล้า นะครับตำบลบางคล้า อำเภออะไรไม่รู้กบินหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่อยู่ใน จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็วันอาทิตย์ วันนี้ 23 พฤศจิกายน 2568 ก็คือตลาด เอาง่ายๆเลย ปักหมุดมาเลยครับ นี่ ตรงข้ามสถานีภูธรบางคล้าเลย ผมว่าตลาดก็จะติด แม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ อันนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ขับมาปุ๊บเจอสถานีตำรวจก็ตรงมาหน่อย เลี้ยวซ้ายขึ้นมาจอดได้เลยนี่ นี่ผมอยู่กับ ผู้ร่วมเดินทางครับ แฟ้ม2 ชั่วโมง โคตรโหดอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศนะครับ ตลาด วันอาทิตย์นะ แต่วันนี้คนไม่เยอะอาจจะยังเช้าอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าแล้ว
ใช่ เกือบจะบ่าย 3เลย
นี่ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ น่าจะเย็นๆนะ ผมว่าน่าจะเป็นตลาดเย็นๆนี่ตลาดน้ำบางคล้า
แต่ เป็นตลาดเช้า
ใช่
ตลาดน่าเป็นตลาด
นี่เลย
เช้า
นี่ตลาดติดริมแม่น้ำเลยครับ นี่ ขนมไทยนี่ไง เจอแล้วคู่แข่งดวงคาหอทองวิทยาคม โอ้
ตลาดเช้า
นู่นเลย
ตลาดเช้า ตลาดมันน่าจะ
สุดทาง
7 โมง
ป๋า ป๋า ตะกี้ป๋าเห็นรถ ป๋าครับตะกี้ป๋าเห็นรถบุบไหม
รถอะไรนะ
รถบุบอะ
รถบุกคืออะไร
ที่มันบุบอะที่มันพังอะ
ทำไมอ่ะ
รถผูเหรอ
สวัสดีครับ
รถผูอ่ะ
อ่ะเรารีวิวซิ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
เออไม่รู้อะ
นี่ดูนู่น สุดทางไปนู่นเลย
คิดว่า
ไม่รู้ต้องเดินจากตรงไหนก่อน
เนี่ย ตลาดน้ำนานมาก บ้าง เบื่อห้าง
ไม่รู้จะเดินไปไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตัดเป็นช็อตๆไปแล้วกัน
จะเป็นไรตรงนู้นก็ได้
เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะครับ ปากทาง
ป๋าเดี๋ยวขอโชว์ของเล่นหน่อย
ไล่ไปเรื่อย อำเภอตำบลบางคล้านี่ แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับฉะเชิงเทรา
10 บาท มะพร้าว
นี่ซ้ายมือผมนี่แม่น้ำบางปะกงนะครับ กว้าง นี่ธรรมชาติเลย นี่ขวามือเป็น ขนมน้ำแล้วก็ขนมแบบโบราณ นี่จับมือมาลูกเดี๋ยวตกน้ำ นี่อันนี้เป็นขนมโบราณเด็กๆนะครับตอนเราเด็กๆนี่เด็กๆชอบอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมพาไปเดินริมคลองก่อน เฮ้ยมีขนมปังปิ้งด้วย นี่เดี๋ยวผมพาไปเดินดูตรงท่าน้ำก่อนครับ นี่ ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะครับ บ่ายสองกว่าๆเอง นี่เขามีให้นั่งเรือด้วย นั่งเรือชมริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง แต่ผมไม่แน่ใจว่าคิดเป็นท่านหรือเป็นลำนะครับ นี่ จะมีให้นั่งเรือด้วยครับ นี่ นี่เป็นเรือนิยมเกาะลัด นี่ ผมไม่แน่ใจว่าคิดเป็นลำละหรือเป็นท่านละนะครับ น่าจะเป็นเรือ นั่งชมแม่น้ำบางปะกง นี่เป็นท่าเรือ นี่ ไม่เป็นอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะเป็นหัวตลาด ตลาดน้ำ ไม่รู้ลักษณะคล้ายๆคลองลัดมะยมหรือเปล่าแต่ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ตอนนี้ยังบ่ายสองอยู่ยังไม่ค่อย เย็นเท่าไหร่ก็ แม่ค้าแม่ขายก็เริ่ม เพิ่งจะมาตั้งของกัน นี่ขนมปังปิ้งดูน่ากินมากเลยต้องโดนซะแล้ว นี่ครับวนมาอีกรอบนึงครับ
ขอเลือกมันหนึ่งเดียว ไปไกลๆแล้วอันนี้หินมาชอบกินเหรอมันหวานเหรอ หนูก็ชอบ
มันคือหิน
หนูก็ชอบ
ขอสักนิด เอา
นี่ ตลาดเริ่มประมาณกี่โมงครับพี่
เฮ้ย
อ๋อใกล้แล้วเนาะ
ม้าเป็นตัวนี้ด้วย
4-5 โมงอ่ะ
เหมือนของมะเลย
เห็นพี่แม่ค้าบอกประมาณ 4-5 โมงนะครับ
ใช่แต่
เริ่มจะตั้งร้านกันแล้ว
ของเราเป็นสีเขียวของเราเป็นสีเขียว
พี่แฟนไปไหนอ่ะ
น่าเล่นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว
อ้าว นี่ก็เตี๋ยวเรือโบราณครับ กระดูกเล้งนี่ หน้าคนทาน โอเค เดี๋ยวเราสักพักก่อนเดี๋ยวผมพาเดินไปทางฝั่งด้านนู้นนะครับ สวัสดีครับ นี่ดูด้วยสายตานี่ยาวมากนะครับตลาด ดูนี่ไม่น่าจะต่ำกว่า 200-300 เมตร
หยุดแล้วว่าเมื่อย
นี่มีขนมไทยด้วยครับ
ไทยทานไทยนะครับ
กล่องละ20
20 บาทเลยจ้าขนมใกล้จะหมดแล้วครับวันนี้
ขายดีครับป๋า
รับคนละครึ่งนะครับ
กล่อง20 3 กล่อง50เหรอ
ได้เลยจ้ะพิเศษ
<laughs> เฮ้ยมีลูกตาลด้วย นี่ ของขายก็ซ้ายขวาเลยนะครับ มะพร้าวแท้ๆเลยลวก15 บาท
มีมะพร้าวเผามะพร้าวสดนะค่รับ
นี
มีเผือกนะครับหัวใหญ่ๆนะครับเผือก
มีเผือกด้วยลูก นี่เป็นไง
บางคล้านะครับ
เผือกบางคล้าของจริงลุงเขาบอก
เผือกหอมนะครับ
ห่อด้วยครับนี่มีมะพร้าวเลย
หอมบางคล้านะครับ
มีหลายไซส์ด้วยครับมะพร้าว
มีทั้งมะพร้าวสดมะพร้าวเผานะครับ มะพร้าวแช่เย็น
นี่ นี่เตงปลาเนี่ยดังแล้วเนี่ย ปลาต้มเค็มเนี่ยสมุนไพรกินได้ทั้งตัวเลย
แต่ตอนนี้หนูเรียนหน่อยต้นไม้
เดินดีๆเดี๋ยวตกน้ำ นี่ขวามือก็แม่น้ำบางปะกง ปลาเสือพ่นน้ำนี่นา ไม่กล้าโทรศัพท์ยื่นไปเดี๋ยวตก นี่ ขวาแม่น้ำนะครับซ้ายเป็นร้านขายของเต็มเลย มีกุ้งเผาอะไรด้วย ของกินเต็มเลย กาแฟโบราณก็มีนะคะ นี่โห ตอนที่ผมจอดรถคนไม่เยอะนะครับแต่พอเดินมาสักพักหนึ่ง <laughs> คนเต็มเลย ของกินเต็มเลย บรรยากาศแบบว่า มีของกิน นี่ดูครับ นี่กุ้งตัวเป้งๆเลย
จะหมดแล้วครับ
นี่มี ด้วย
ลงเรือชมก่อนนะครับ
นี่มีเรือชมด้วยนะครับนี่เหมาลำเลย300 บาท เป็นน้ำตาลสดปั่นด้วย น่ากินจัง
เหมียวทำไมเน็ตมันใช้ไม่ได้ไม่รู้
เยอะอยู่นะครับนี่วันอาทิตย์
ดูแลขนม ดูแลของเล่นหนูล่ะ ของเล่นหนูวางไว้ที่โต๊ะอ่ะ
เดี๋ยวลุงแฟ้มดูให้เอาดิ ไม่ถือมาด้วยอ่ะ
เกลียด
เกียดก็หาย นี่มีผัดไทยด้วยโอ้โห นี่น้ำตาลปั้นได้เลยเด็ก มีไอติมด้วยครับ
นี่มานี่
เดินไม่รอป๋าเลย มะพร้าวลูกละ10 บาทเองอะเจงดูดิ
อ๋อดูแดงมากเลย
นี่มานี่
เดินรอผู้ใหญ่ด้วยลูก โหเดินมาไกลอยู่นะครับ ผมไม่ได้เดินเข้าไปเจาะข้างในร้านนะครับ ก็หน้าตาร้าน ของซื้อของขายน่าจะคล้ายๆกันหมดเลยน้ำปั่นน้ำมะพร้าว
รู้ไหมทำไมทำไม่เสร็จ
เรือก็ที่ผ่านมาก็ประมาณลำละ300 บาท
ผู้ใหญ่50 บาทเด็ก30 บาทเองนะครับ จะมาวนรอบเกาะจะมาที่วัดขึ้นมาทำบุญกันด้วยนะครับ
อ๋อตอนนี้เป็นวัด
ไม่รอเวลาเรามีเรือเช่าเหมาลำนะครับ เริ่มต้นที่300 บาทนะครับ
สินค้าโอท็อป
เอายาใส่กระเป๋าเกไปสิพารากัน
หนูปั่นเรื่อง สวนสนุกใช่ไหมแล้วหนูก็ตกไปแล้วก็คืนน่ะหนูก็ทำแบบนี้
ล่องเรือรอบเกาะไหมจ๊ะ ล่องเรือรอบเกาะจ้า
อันนี้สุดแค่นี้เลยใช่ไหมครับพี่
จ้าล่องเรือรอบเกาะไหมจ้าไปชมดูบรรยากาศ
ขนมน่ากินนี่ดูปิ่นโตน่ารักจังเลย นี่ดู รู้จักปิ่นโตไหมลูก
มาที่โรงเรียนก็
ไม่ฟังป๋าเลย นี่อ๋อนี่ตอนเย็นมีดนตรีฟังด้วย
ทีมงานนั่งเรือเที่ยวรอบเกาะนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ตรงนี้เลยนะครับ
อ๋อนี่ครับบริการล่องเรือนะครับ
รอบนี้เราออก3:30นะครับผู้ใหญ่50 บาทเด็ก30 บาทเองนะครับ
ครับผู้ใหญ่ 50เด็ก30 บาทนะครับไม่แพงนะครับเหมาลำ 300
3:30นะครับรอบนี้เราออก3:30นะครับ
มีอาหารปลาด้วย
ไม่รอเวลาเรามีเรือเช่าเหมาลำนะครับเป็นส่วนตัวนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นมีนวดแล้วก็น่าจะมีดนตรีตอนเย็นๆโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับตลาดบางคล้า
ออกได้เลยนะครับเริ่มต้นที่ 300 บาทเองนะครับ
ฉะเชิงเทราก็ ถ้ามาจากกรุงเทพก็ประมาณสัก 50-60 โลได้อยู่นะครับ โอเค นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ฝั่งตรงข้าม เป็นวัดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไร ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีบริการเหมาเรือเที่ยวด้วยเด็ก30ผู้ใหญ่50 บาทเหมาทั้งลำเป็นแบบ private ก็300โอเคครับ ก็ขออนุญาต ตัดจบคลิปแต่เพียงนี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้าเด็กหลังห้องนะครับมีอะไร ติดตามกันต่อไปได้เลย สวัสดีกล้องกันแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะไรมีอะไรเพิ่มเติมอาจจะ ถ่ายไว้ให้ดูนะครับขอบคุณมากครับผม โอเคแล้วที่เห็นนี่ก็คือเป็นวัดแจ้งบางคล้านะครับ นี่ฝั่งตรงข้าม
เป็นบัวนิ่มนะคะเป็น
อันนี้ นะครับผมอันนี้ก็เป็นร้านซาลาเปา ซาลาเปาคุณป้อม ครับผมเลือกซื้อกันได้ครับลูกละ17 12 บาท20 บาท นี่ครับเป็นตลาดเช้าปิดประมาณ4 โมงนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
สแกนไหมคะ
โอ้ คุณลุงเขาขับเหมือนรถเบนซ์เลย
หลังจากที่เราเที่ยวตลาดน้ำบางคล้าเสร็จนะครับ เราก็แวะทานอาหารกันที่บ้านไม้ริมน้ำ ในตัวแปดริ้วนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะเที่ยวกันที่ไหน โปรดติดตามพวกเราได้เลยนะครับ ตอนต่อไปขอบคุณมากครับ